สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม เล่นเกม Free Fire กับพี่ตาลนั่นเองนะอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Free Fire กับพี่ตาลกัน ระหว่างรอให้เกมมันเริ่มนี่พิมพ์เขียวหนูได้มาหนึ่งอันแล้วนะคะ สลับรูปเป็นแบบทีมเลย เริ่มเลยทุกคน มันสมใส่อยู่ หนูจะใช้เป็นอันนี้นะคะเป็นไฟนั่นเองดาวน์โหลดแป๊บ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หรือซองยาวนั่นเอง นี่มันเป็นแบบว่าปืนอะไรนะ ปืนนี้ก็ใช้ดีแล้วเนี่ย มันแบบว่า วอเวฟวอเวฟวอเวประมาณนี้นะ อ่ะ นี่ธนูไฟเทมันล่ะเทมันล่ะเทมันล่ะโอ้โหอิจฉาดิ อิจฉาเรื่องอะไรคะ อิจฉาเรื่องความรัก ทำไมเงียบจัง เมื่อกี้หนูกดตรงไหนนะให้มันเป็นทรงยาวอะทุกคน นี่ไงนี่ไง อุ้ยสวยปะสวยมากอะ สวยจริง แบบหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวหนูขออนุญาต โทรหาพี่ตาลก่อนนะคะ แป๊บนึงนะขออนุญาตโทรหาพี่ตาลก่อน พี่ตาลเดี๋ยวหนูถ่ายคลิปนะโอเคปะ
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเปิดกันอย่างนี้เลยนะจะได้ยินเสียงพี่ตาลอ่ะทุกคนถ้าเกิดได้ยินเสียงพี่ตาลก็กดไลค์คลิปนี้เลยนะครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ทำอย่างนี้ พี่ตาลอยู่ไหนอ่ะพี่ตาลพี่ตาลต้องปกป้อง น้องรักคนนี้นะ ดูหน้าหนูดิพี่ตาล
พี่ถ่ายคลิปด้วย
เหรอจริงอ่ะไม่เชื่อหรอกเชื่อโง่แล้ว
จริงเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะอ่ะทุกคนที่เห็นหนูดูนิ่งไม่ต้องตกใจอะไรปะไลปะรันสบรัมสบรัมสบรัม วางกล้องไปตรงนี้แล้วกันนะพี่ตาล มันไกลเกินอ่ะ ต้องให้ได้ยินเสียงหนูกับพี่ตาล พี่ตาลหนูไปแล้วนะ พี่ตาลเราจะเอารถมันนะ มันอยู่นั่น มันตายแล้ว โหมดนี้บอกเลยหนูบอกกระจอกมากทุกคน คนดูน่าจะว่าหนูนะว่าโหมดนี้เธอกระจอกมากเลยหนูปอยแน่นอนค่ะมันต้องกระจอกอยู่แล้วจริงไหมพี่ตา ยากไปยาก <laughs>
เราเล่นกับช่อง
เดี๋ยวจากคลิปนี้จะได้ยินเสียงพี่ตาล
อย่าลืมไปติดตามนะคะ
อย่าลืมติดตามช่องหนูตาล
ท้าย
Channel ด้วยนะคะฝากช่องพี่ตาลด้วยนะเดี๋ยวตอนจบจะขึ้นชื่อให้นะคะ เพื่อนมันหลบอยู่ตรงนั้นเพื่อนโง่ไหมเนี่ยเพื่อนยิงอยู่ยิงอยู่โอ้ยเลือดเหลือสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต้องแล้วมั้ง ไม่ต้องรอดแล้ว
คือ
ถึงอู่แล้ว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  มันยากเย็นอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ เพื่อนเราไม่อยากตายอ่ะ มันอยู่ไหนพี่ตาลเห็นหรือเปล่าพี่ตาลหลบหลบหลบพี่ตาลหลบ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 พี่ตาลหลบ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  พี่ตาลเอ้ามันยิงมาจากไหนทุกคนใครรู้ เฮ้ยแต่อันนี้ไม่ได้ให้คอมเมนต์นะ มันยากจริงอ่ะ ฝากติดตามช่องหนูด้วยนะคะ
โหมดพุทจำพุทนะคะก็คือแบบให้เราเนี่ย เอออยู่ในวงเนี้ย
ขนรถ
รถเรานะไปให้
เขาโอ้ยพี่ตาลมันอยู่นี่มันอยู่นี่ระวังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าได้ยินบอหลังเข้า
เข้ามา
you know หลังเข้าอ่ะเข้าใจปะ ฮะ โอ้ยระเบิดควันนี่ก็ร้ายร้ายนี่มันนี่สิคุยกันหาสิบแตกอีหยังวันนี้ห่วยแล้วข่อยก็ตายนี่ล่ะ
เจ็ดสิบ แปดเองก็คือเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดสิบ
ทีมเขาอ่ะพี่ตาลทีมเราขึ้นปะ ทีมเราสีอะไรอ่ะ
หน้าสีฟ้า
เหรอ ใช่เหรอ
ตอนนี้รถเรากำลังเดินอยู่นะคะเราก็ต้อง
จะถึงแล้ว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 รถเราจะถึงแล้ว
เข้าไป
อ้าวมันยิง ยิงหัวหนูเฉยพี่ตาลมันยิงหัวหนูอ่ะเห็นปะ
ก็คือจะมีตัวมา
พี่ตาลมันยิงหัวหนู แค่น่ะ ระวังหลังเลยนะเพื่อนระวังหลังเลยนะเฮ้ยโดนหัวมันไปแล้วมันเจ็บหนักเพื่อนยิงมาเลยมันเจ็บหนัก มันเจ็บหนักพี่ตาลมันเจ็บหนักแล้วไปยิงมันเลย
พุ่งมา
ไม่มันเจ็บหนักแล้วมันเจ็บหนักจริงๆ ยิงมันเลยโดนหัวไปแล้วเนี่ยสิบหกเก้าเก้าอะไรเนี่ย ไปเลยมันเจ็บหนักอ่ะ ตายไป ให้มันจะถอยรถเรามันจะถอยรถเรา จะถอยรถฉันเราจะถอยรถฉันเหรอไปขับต่อไปนะเพื่อนขับต่อไปจ้ะอือหือ อื้อหือ
โอ้ย
อ้ายโดนยิง เก่งเกินค่ะท่านผู้ชม มาเราย้ายสีเป็นสีฟ้าอ้าวพี่ตาลเมื่อกี้ทีมเราสีแดง
ใช่แล้ว เราก็ต้องไปบังคับของเขามั่งให้อยู่ในวงเหมือนกันรถจะได้ถอยแล้ว
ยังไงเราก็ไม่รอดพี่ตาลยังไงเราก็ไม่รอดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราบังคับรถไม่เป็น
มันจะได้ขึ้น
ไม่เราต้องย้อนรถของเขาห้ามให้เขาถึงเส้นชัยไม่ใช่หรอ
นี่ก็ใช่ไงแต่ เราก็ต้องไปยืนในวงไงเพื่อให้มันไม่ถูก Free Fire มันจะ
ก็เออไงไอคีมันอยู่ตรงเนี้ยพี่ตาลมาช่วยหนูหน่อยดิ ปาระเบิดอยู่แป๊บนึง
อาจจะเอามีดมาพัง
โอ๊ย เคลี้ยงระเบิดทีนึงกลับกลายเป็นเพื่อนโดนซะงั้นอะ เพื่อนเธอจะเคลี้ยงระเบิดอย่างนั้นเลยไม่ได้นะเพื่อนเพื่อนมันไม่ได้เข้าเข้าไปต่อเข้าใจแล้วพี่ตาลหนูไปหลบอยู่ด้านบนแล้วหนูกำลังจะไปเฝ้ามองอยู่ พี่ตาลหนูจะไปหลบแล้วนะ
เงียบไปเงียบไป
หนูอยู่ด้านบนพี่ตาลพี่ตาลหนูอยู่ด้านบนหนูอยู่ด้านบน หัวแตก
ก็คือฝั่งนี้มันจะให้
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหนอะจะไปไหนอะจะอะหุยดีดีอันนี้นี่นี่นี่ตกไปนะอันนี้ตกไปอันนี้ก็ไม่รอดว้าย
เดี๋ยววันนี้ตอนหนึ่งทุ่มเราจะมาทำคลิปกับช่องปลายฟ้าฟรีไฟนะคะแต่
ใช่เหรอ
จะมาเล่น
อ่านผิดแล้วมันต้องอ่านเป็นเสียงอังกฤษนะ
คู่นะ
purple fifty
จะมาเล่นหนึ่งคู่นะคะทุกคน
แรงคู่เหรอ เกินแรงคู่เกินเดี๋ยวคนเขาจะด่านะว่ากากจังเลย
โอ๊ย ไม่มีใครด่าหรอก
ไม่มีใครด่าหรอกฉันกล้าพูด
เนี่ยจัวอะไรนะ
โอเคค่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะพี่ตาลแป๊บหนึ่งนะ อะไรถ่ายคลิปอยู่ โอเค กำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ พี่ตาลดูคลิปหนูดีมันมาชิบะเลยอะ ฝรั่งอยู่ไหน
ถ้าเกิดว่ามีไอเดียใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยว
มันก็แค่ตรงนี้แหละ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะที่หนูเห็นว่าหนูยืนค้างไม่ต้องห่วงทุกคน เพราะว่าหนูกำลังจะกินฝรั่ง
ไหนแล้วล่ะต้นไม้เดินได้แล้วเราจะขึ้นไปบนรถ
มันไม่ใช่ต้นไม้มันคือทุ่งหญ้า
นั่นแหละ
ลง
อันเดียวกัน
นั่นมันยิงหนูได้ไงหนูหลบมานะ
เดี๋ยวไอ้ เอ๊ะ ช่วงนี้กำลังมาแรง อุ้ยมันอยู่ไหน
เราต้องเสี่ยวหลังมันเราต้องเรา ไม่ได้เราต้องเข้าหลังมัน
เราพี่จะไปวงเพื่อที่เราจะได้ไปเอาปืนใหม่นะ
ไม่อะหนูรักปืนนี้ พี่ตาลหนูซุ่มอยู่ตรงนี้นะ
เราจะไป นะคะ
พี่ตาลมาหาบ้านมาหาบ้านหนูมาหาหนู มันเห็นหนูอ่ะพี่ตาล สวยแล้ว
สุด
พี่ตาลระวังหลัง
เดี๋ยวไป อันนี้คือศึกเกิดขึ้นที่สนามบินเป้าค่ะมันจะมีแค่ที่
เฮ้ย
แค่ที่
มาหลัง กด กดวิ่งไม่ติดทุกคนกดวิ่งไม่ติด ต้องตัดสินแล้วเจ็ดสิบเก้าเราต้องถึงได้ได้ เราก็เกินมาเยอะแล้วนะ เรากลัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
ทุกคนหนูสับสนไปหมดแล้ว
เครื่องแหลกทีไรคนมาทุกที
อุ้ยชนะ จบจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูพี่นานเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูจะไปขึ้นชื่อช่องให้นะคะทุกคน ตอนท้ายคลิปนะ
กดนะคะเดี๋ยว เออปลายฟ้าฟรีไฟแล้วก็จะบอกนะคะว่าชื่อโหมดอะไร สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ โอ๊ยกว่าจะเสร็จ
พี่ตาลเดี๋ยวพี่ตาลถ่ายชื่อช่องพี่ตาลมาได้เดี๋ยวหนูจะเอาออก
แอปเสียง
โอเคปะ
โอเค
โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวออกก่อนนะ เดี๋ยวจะมาแจกเลยนะคะ โอเค ทุกคนก็ฝากไปกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ คือเขามีผู้ติดตามแค่สองคนนะคะ ก็ฝากไปกดติดตามเขาด้วยนะ บ๊ายบาย